สวัสดีเช่นเคยครับ กับสุรไกร light and sound ครับ นี่ของไม่ได้ยกลงนะครับ เอาไว้อย่างนี้เลย เพราะว่าวัน หลายงานมันจะมีงานต่อๆกันวันเว้นอาทิตย์เว้นบ้างครับ ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ งานปีใหม่ งานนี้เป็นงานแรกครับของปี 66 นะครับ เป็นงาน เลี้ยงพนักงานเหมือนกันครับ ไปโรงแรมแถวแถวตลาดโบเบ้ครับ ชุดเล็กๆครับ ก็ จริงๆใช้เครื่องอย่างเดียวตอนนี้ไฟมันผมไม่ได้ยกลงมันก็เลยอยู่บนรถเนี่ยครับ ก็ จะ แปลงๆสักหน่อยครับ เพราะ นานๆเข้าโรงแรมที <laughs> ครับผมไปกันครับ หัวรถติด ครับลุยครับ ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ก็อยู่เยาวราชครับ อยู่พาหุรัด นานๆเข้าทีก็ งงๆนะครับ ติด แต่ก็ไม่เหมือนสมัยเก่านะครับ สมัยเก่านี่กระดุกกระดิกแทบไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ โล่งๆครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับ อีกนิดนึงก็จะถึงจุดหมายแล้วครับ ลิฟต์โดยสาร ก็ ขึ้นชั้น 11 ครับ เข้าได้ไหมเนี่ย ได้ไหม นาน เจองานโรงแรมทีงงเต็กเลยครับ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์นี่ครับ ผมด้วย นี่อะไร วางเลย วางเลยนี่วางเลย วางละ อะไรวะ ทำไมครับงานโรงแรมเราต้องมีรถเข็นครับ ชั้นที่11ดาดฟ้า ห้องไหน แขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ห้องไหน ตัวไหนวะ นี่นะครับห้องนี้ครับ
1 2
เป็นบุฟเฟ่ด้วย
ห้องนี้มั้ย
เอาอะไรดูครับ ชั้น
ห้องนี้นะ ใช่ไหม
ใช่
กลุ่มรวมพล ใช่ป่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรามั้ง
ลองโทรถามห้องหนึ่งหรือเปล่า
ครับเรียบร้อย
เป็นคนดูแลงานคุณก้อย
อ๋อได้ค่ะ
ค่ะตั้งแต่จนจบ
อ๋อได้เลยค่ะ
ค่ะมีอะไรก็บอกพี่เขาได้เลย
ค่ะ อะไรนะ เผื่อเล่นปิงปองเล่นอะไรกันเนี้ยเจี๊ยบอะเขาก็ไม่รู้ว่าเจี๊ยบ
เดี๋ยวผมเอาเครื่องปั๊มลมมาให้
ผมเอา
ได้
นี่ไงเดี๋ยว
สามเอ็ดก็ที่บ้าน
ไปดูพี่เล่นที่นี่อยู่ อะไรนะบ้านเอก
ใช่
เออ
ที่ทำงานไม่หยุดด้วยครับ
อะไรนะคะอ๋อที่ทำงานไม่อยู่
ก็ไปรษณีย์ไม่อยู่ก็เลย ใช้พ่วงกัน แล้วเอาสายไม่ดี ทางมานี่
โรงแรมไง โรงแรม ตั้งโรงแรมบ้าง เนี่ย ไปตั้งโรงแรมบ้างไป
อย่างนี้เลย
คน
ต้องแบ่ง
จำได้ไหม
4 4 4 5 20 4 6
ไป ขนาดไหนอ่ะ ที่ว่าคนของ
มีสี่คนก็จะต้องเยอะ
ในรถแน่เลย
ครับวันนี้รับ
พี่กวางมา
หน้าที่ครับวันนี้เรามาจริงๆมาแค่ระบบเสียงนะครับพอดีว่า ตอนนี้ไม่มีไฟแสงสีครับเราติดมาด้วยก็เลย
จ้าวางไว้ตรงโต๊ะกลางก็ได้ลูกเดี๋ยวอันนั้นเขาเอาวางไว้ตรงเขียนชื่อยัง
ดูก็รู้
ที่โรงแรมไม่มีไฟให้นะครับแต่เราก็เตรียมพอดีมันไม่เตรียมมามันติดมาก็เลยเอามาติดให้ซะเลย2โคมนะครับ4โคมข้างละ2
ปลั๊กอันเดียวนี่บ่
นี่นะครับ วันนี้ sub เราเป็น mono นะครับส่วน กลางแหลมเราเป็นสเตอร์นะครับก็ sub channel หนึ่งนะครับ2ตู้ ส่วนกลางแหลมก็ channel ละตู้เลยนะครับ มันก้มหน่อยเราต้องหาอะไรมัน โอเคก็จะห้องประมาณนี้นะครับ มาพร้อมกับ
น้องพันให้
นี่ครับ
เดี๋ยวแต่
นานๆเข้าโรงแรมที ก็จะงงๆหน่อย
ไม่เอามาแต่ สกอตเทปไง ไอ้สกอตเทปนี่
ขอให้มันมีก็ได้นะ ถ้าอีกอันหนึ่งก็คือปิดหมดห้องแล้ว
เดี๋ยวลองดูนะ
พี่ลองเอาอันแรกขึ้นได้ไหม เอาอันเมื่อกี้ปิดเอาอันแรกขึ้นได้ไหมอ๋อนี่ไงเหลือแต่ไม่ครบ เอาอันนี้ลงครับเปิดอันต่อไป อย่างเงี้ย ได้ไหม
ไม่หัวรำคาญจะเมาให้คลานจะเมาให้คลานก็เกรงใจ จะคุยกับนักร้องก็ไม่สนุกเมียตาลุกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญที่ปวดใจ แก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดนึงแล้วก็สะกิดนะเอาไว้งานนี้เลยไม่ขอรักนะ เลยรักผัวคนเดียว ที่รอนั้น ยกยอ พี่ๆเดินทางไกลกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ไม่กลับนอนนี่ จ้ะ จริงๆใช่ไหม เฮ้ เจอที่ไหนทักเรียกได้นะคะ เรียกอยู่แล้วควักมือเลยดึงมือเลยอะไม่ว่าเจอกันที่ตลาดไหน
ของใครอ่ะ น้องร้องเหรอ
นี่ด้วยไฟไม่รู้ด้วย
ไม่ดีขึ้นยังไง
ขึ้นข้างบนไง ใส่พานก็ขึ้นข้างบนเลย
งานอะไรอ่ะ
เมียออกเวรไม่ออกเวรยังไงก็ต้องซื้อให้มันอยู่ดีเลย โอ้ยพี่6:30มาก็
เออ
เออไม่ไม่ตามหาไง
เอาตัวนี้ขึ้น
ตามหาอยู่
โอ้ยเนาะ
ที่อันนั้นที่ไอ้การหรือใครนะผมบอกไอ้การเขาขึ้นมา
เอาอันนี้ออกก่อน
ไหม
เอางด
นี่
ใส่ข้างบนก็ได้ครับ
มุ่งหน้าทางเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่อยากเข้าบ้านแล้วมัน โทรศัพท์จากเมื่อบ้านละ
ได้ปะ
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวบอก พี่มีอะไรก็โอเคนะโทรไป ผมทำแล้วพี่ ได้เลยได้เลยผมมุ่งมาอยู่แล้ว ครับผม โอเคเดี๋ยว โอ้ยข้างล่าง ก็เปิดรถ ตอนนี้ทำไมมันเงียบ แถวนี้เงียบอยู่